สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้านะครับ ภายในร้านนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกห้า นะครับผม นะก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับวันนี้เรารีวิวที่สาขาสองนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เรานำเสนอกับ อัปเดตรถภายในร้านนะครับช่วงประมาณ ใกล้ๆจะปลายเดือนเมษาหกห้านะครับผมเริ่มต้นกับคูโบต้า เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง รถจดทะเบียนปีหกสองนะครับ คันนี้เก็บงานนะครับใบมีดด้านหน้านะครับ คันล่างนะครับนอกนั้นสีสันเดิมๆนะครับ คันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใบมีดด้านหน้าคันล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผานสามนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ใครที่ต้องการหา เอ็ม ยู นะครับนี่ฮะงานไถงานปั่น ใช้ได้แน่นอนนะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็นตัวคันบนนะฮะเรามีสองคันนะครับคันบน นะครับจดทะเบียนปีหกสองนะครับ ใบมีดคันบนพร้อมผานพวนหรือจะเป็นโรตารี่ก็ได้นะครับแล้วแต่เลือกนะครับอุปกรณ์หลังหนึ่งชิ้นนะครับ นะฮะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับใบมีดคันบนพร้อมผานพวนนะครับ ทั้งสองคันเลยมาเลือกชมได้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ งานนาก็เหมาะนะครับคันบนเนาะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันคันบน งานไล่มันนะครับก็ต้องใช้เหมือนกันนะฮะ เพื่อความสะดวกในการทำงานเวลาขุดมัน นะครับ แอล ห้าสิบ คันบนนะครับ นี่มีให้ท่านเลือกสองคัน สวยๆรถปีหกสองนะครับ ราคาก็ต่อรองได้นะครับลูกค้า ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับนี่เลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันครับเป็นตัว ขาล่างนะครับ ขาล่างขาล่าง ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เก็บสีเฉพาะใบมีดด้านหน้านะครับ สวยๆเลยฮะ เล่มทะเบียนพร้อมเลย สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ ด้านนี้นะครับเป็น รถแทรกเตอร์อิซากินะครับห้าสิบสี่แรงม้านะครับตัวไซส์จะใหญ่กว่า แอล ห้าสิบ นิดนึงนะครับพอไซส์ยางจะใหญ่กว่านะครับยางหลังแต่ยางหน้าเป็นขอบสิบหกนะครับแต่หน้ากว้างอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับ รูปร่างรูปทรงนะครับตัวใหญ่กว่าคูโบต้านิดนึงนะครับกับ อิซากิห้าสิบสี่แรงม้าใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับรถปีห้าเก้า นี่เลยสภาพ เดิมๆนะครับ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยเหมือนคูโบต้าเลยนะฮะ อิซากิห้าสิบสี่แรงนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็น คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปดนะครับ สามสิบสองแรงม้านะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับ แปดเกียร์หน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ ใบมีดหน้าพร้อมผานพวนนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แอล สามสองหนึ่งแปดนะครับงานสวนนะครับงานไร่นะครับ เหมาะมากเลยนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ รถจดทะเบียนปีหกสิบนะครับลูกค้า นี่ด้านท้ายสีสันเดิมๆนะครับ ด้านในนะครับเป็น คูโบต้ารุ่น B นะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์ นะครับ เป็น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะครับตัวรถพร้อมผานพรวนนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ตัว S นะครับด้านหลังเป็นผานพรวนเป็นผานห้านะครับ ถัดมาเป็นยันม่าสามสิบเก้าแรงม้านะครับ เครื่องยนต์สามสูบนะครับสามสิบเก้าแรงม้านะครับ สวยๆกันเลยทีเดียว นี่สภาพโดยรวมนะครับเก็บสีกระทะล้อนะครับลูกค้า เก็บสีกระทะล้อราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับใบมีดหน้าพร้อมผานพรวน ยันม่าห้าหนึ่งแมนยูนะครับมีสองคันนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับมาเลือกชมกันได้นะครับ ยันม่าแมนยูแล้วก็ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะฮะโครงกันอ้อยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็มีทั้งตัดหญ้านะครับ นี่เลย ผานพรวนนาซ่านะครับโรตารี่ฟาร์มเทคนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด เปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ